สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ โบราณท่านว่าไม่มีปีศาจตนใด ร้ายกาจไปกว่าปีศาจเงี่ยนบุญ แล้วตอนนี้มันกำลังออกอาละวาดกันอยู่ในนาดงดอกค่ะ ไอ้พวกนี้มันเงี่ยนบุญจนไร้สติปัญญาเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว
โรงเรียน
ตอนนี้เราก็ได้
ที่ขาดขาดเยอะเลยค่ะ
ขาดเยอะหนึ่งอะไรสิ่งที่โรงเรียนต้องการเน้นสำหรับเพื่อให้ เอฟ ซี หรือผู้ใจบุญที่เข้ามาช่วยเหลือในการขาดแคลนของโรงเรียนบ้างคะ
มันพอๆกัน <laughs> มันเน้นไม่ได้
อืมแล้วเรื่องอาหารนี่คือสำหรับเด็กจะขาดช่วงกลางวัน
อาอาหารสำหรับเด็กนี้เราเจียดพอค่ะเพราะเพราะว่ามันมีงบประมาณเข้ามา
อืม ค่ะ
คือเรา เด็กพอค่ะเด็กพอกินอยู่แต่ถ้า อันนั้น เรื่องอาหารก็คือไม่ไม่นั่นค่ะไม่ไม่ขาดแคลนค่ะ
อืม
เพราะว่าเด็กพออยู่แล้ว
อืม
และเราก็ได้ความร่วมมือจากไอ้ผู้ปกครองด้วย
อื
ขาดเหลือสิ่งใดก็คือทางผู้ปกครองเขานำมาให้
ม อืม ก็ขอบคุณผอมากนะคะที่ ให้ข้อมูลแล้วก็มา take care ดูแลพวก
เด็กๆสุดดีใจนะครับ มาคน
ค่ะ ดิฉันตามดูคลิปพวก การไปทำบุญ การไปแจกทุนการศึกษาแล้วเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆนะคะ ของคนกลุ่มนี้ตั้งแต่เช้า ดูหลายคลิปหลายช่อง ดูซ้ำๆซากๆ ดูวนไปวนมาในทุกแง่ทุกมุม เพราะพวกเขาก็จะไป จุ่มกันอยู่ในในมุมเดียวกันเวลาถ่ายทำคลิปนะคะ แต่เราก็จะเห็นมีบางส่วนเพิ่มขึ้นบางส่วนบางมุมได้เห็นอะไรมากขึ้นแม้ว่าจะเป็นในเรื่องเดียวกันกำลังถามผอ.ในเรื่องเดียวกันบางคนมาก่อนบางคนมาหลังเราเลยได้อะไรค่อนข้างที่จะประติดประต่อได้ทำให้ดิฉันรู้สึก ชอบใจท่านผอ.คนนี้ตั้งแต่เช้านะคะตั้งแต่เช้าที่ พอเข้าไปลุมท่านแล้วก็นางแอนตอนท้ายเนี่ยพยายามจะให้เต็มแปดนาทีด้วยการถามว่าท่านผอ.มีอะไรจะพูดถึงลุงพลบ้างไหมคะผอ.นิ่งเลยค่ะนิ่งแล้วก็ ทำอย่างเงี้ยทำให้รู้และพวกนั้นก็เลยต้องรีบปิดคลิปและ นางแอนก็เลยต้องคือล่าทัพถอยไปเราเห็นจุดยืนของ ข้าราชการของผู้หญิงคนนี้ชัดเจนแล้วดิฉันนับถือน้ำใจเลยนะ มองออกเลยว่าเขามีความคิดต่อคนเหล่านี้อย่างไร เขาขอบใจที่คนพวกนี้ บริจาคให้โรงเรียนเขาได้มีนู่นมีนั่นมีนี่แต่เขาก็พูดความตรงความจริงใจของเขาขอบคุณนั้นใช่อยู่แต่เขาจะไม่ไปอวยไปข้างไข่ข้างแคมเขาจะตรงๆเห็นไหมคะมี รีบทำรีบมอบรีบอะไรกันเพราะเดี๋ยวผอ.จะต้องติดงานที่อื่น เขาไม่ได้อยู่ร่วมเล่นสนุกด้วยแล้วเราเห็นอาการที่ผอ.มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ให้ค่าหรือให้เกียรติไอ้พวกเนี้ย มากไปกว่าที่ควรในที่บางที่ในสถานที่ราชการบางที่ยืนคอกระดุมนายกเทศมนตรีกุดเรือคำนี่ยืนกุมกระจูอยู่อย่างเงี้ยเหมือนกับให้การต้อนรับพระท่านเอ่อนายพล อะไรเหล่านี้แต่คนนี้ไม่ค่ะ ตามหน้าที่แล้วก็พูดตรงๆดิฉันไม่รู้ว่าหนึ่งฤทัย จะ สะอึกหรือจะอึ้งจะรู้ถูกรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าไหม เพราะดิฉันพูดอยู่ว่าคุณทำทุนอาหารกลางวันมาอย่างเงี้ยคุณควรจะเอาเงินไปให้ทางโรงเรียนเพราะโรงเรียนเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรเขาขาดอะไรเขาอยากได้อะไรไม่ใช่คุณ ไปซื้อในสิ่งที่เขาไม่ได้อยากได้ไม่ได้มีความจำเป็น หนึ่งฤทัยพยายามจะพูดให้เห็นว่าโรงเรียนนี้ขาดแคลนเรื่องอาหารนะที่พวกฉันมาทำบุญเนี่ยนะได้เต็มที่เด็กโรงเรียนนี้อดอดอยากอยากกันไม่มีจะกินผอ.พูดชัดเจนค่ะ เขาว่าเขาขาดแคลนหลายอย่างแต่เรื่องอาหารเขาไม่ขาดแคลนเพราะหนึ่งมีงบ สองชาวบ้าน พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กให้ความร่วมมือดีอยู่แล้วมีอะไรก็เอามาแบ่งให้ทำให้กิน เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารเขาไม่ขาดแคลน หนึ่งฤทัยหน้าม้าเลยนะคะสะอึกไปนิ่งไป พวกนี้พยายามจะชงคำถามแล้วให้ผอ.คนนี้อวยตอบว่าอุ้ยขอบคุณมากเลยเด็กโรงเรียนเราโอ้โหมันขาดสารอาหารมันเป็นตาลขโมยกันหมดแล้วไม่มีจะกินอุ้ยไม่ไม่นู่นไม่นี่ ไม่ค่ะเขาบอกอาหารเขาไม่ขาดนะคะโรงเรียนเขามีงบอยู่แล้วแล้วก็ชาวบ้านพ่อแม่ผู้ปกครองเด็กเนี่ยให้ความร่วมมือดี มีนู่นแบ่งมามีนั่นให้มาช่วยเหลือตลอด เพราะฉะนั้นเด็กกินอิ่มดีครบถ้วนห้าหมู่อาจจะไม่ใช่อะไรที่มันเลิศหรูนัก แต่เด็กก็กิน ได้กินได้อิ่มท้องอร่อยด้วยแล้วก็มีคุณประโยชน์ด้วย ท่านผอ.ชัดเจนนะคะ ในขณะที่คนพวกนี้พยายามจะอวดไอ้การทำดีเพียงน้อยนิดของเขาเนี่ยว่าโอ้โหมันมันยิ่งใหญ่เพราะว่าโรงเรียนเนี้ยอดอยากยากจนไม่เด็กไม่มีจะกินเราเลยต้องมาทำทานอาหารกลางวันให้เด็กๆได้กินเด็กเหมือนกับไม่เคยรู้เด็กเขารู้พบพวกนี้ค่ะครูเขาก็พูดอยู่ ทำข้าวมันไก่ทำส้มตำทำอะไรเงี้ยข้าวมันส้มตำมีไก่ทอดมีเด็กชอบกิน เขาทำอยู่ ดิฉันเคยเข้าไปในเว็บไซต์ของ เป็นเพจของโรงเรียนเนี้ย เขาก็มีกิจกรรมเขาทำนู่นทำนี่กันน่ารักนะคะเป็นเพจที่มีความเคลื่อนไหวมีการทำกิจกรรมกันอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวมีคนนั้นวันเกิดคนนั้นคนนี้เอาผู้ปกครองซื้อหมูกระทะมาเลี้ยง เขามีของเขาอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเขาไม่ได้อดอยากนะ ในขณะที่ ไอ้พวกยูทูบเบอร์เนี่ยต้องการคอนเทนต์และพยายามจะให้เขาอวย ให้เขาขอบคุณให้เขาสำนึกบุญคุณว่าเนี่ยฉันเอามาเลี้ยงเด็กโรงเรียนเธอนะจริงๆเขาพูดดิฉันว่าพวกนี้น่าจะเหมือนกับถูกตบหน้าหันนะว่าเขาขาดหลายอย่างแต่ไม่ได้ขาดเรื่องอาหาร เงินที่เอาไปซื้อมาม่าเอาไปซื้ออะไรนั่นโน่นนี่เขามีงบอยู่แล้วแล้วงบอาหารกลางวันของเขา เขาเอาจะเอาไปใช้อย่างอื่นก็ไม่ได้นะคะแต่ถ้าคุณบริจาคให้เขาคุณบอกว่าเป็นทุนอาหารกลางวันนะ แต่คุณบริจาคให้เขาไปบริหารจัดการเองเขาสามารถจะเอาไปใช้ในสิ่งที่เขาขาดได้นะคะเขาไม่ขาดเรื่องอาหารเพราะเขามีงบจากทางส่วนกลางให้มา แต่เขาอาจจะขาดเรื่องอื่น ที่ส่วนกลางไม่สามารถจะจัดสรรงบให้ได้ ไอ้ทุนอาหารกลางวันที่พวกคุณให้ไปมันจะใช้เป็นประโยชน์ได้มากกว่าไปซื้อมาม่าไปซื้อขนมขบเคี้ยวไปซื้ออะไรกระจุงกระจิงอะไรอย่างนี้ที่ทางโรงเรียนเขาไม่ได้ต้องการ เห็นไหมคะ ทำบุญน่ะอย่าสักแต่ว่าเงี่ยนบุญ อย่าสักแต่ว่าอุ้ยนี่กูทำความดีกูเลิศอุ้ยกูมีความสุขวันนี้อิ่มใจอิ่มบุญจังเลย สักแต่ว่า อยากจะให้อยากจะเงี่ยนบุญแต่ไม่รู้ว่าคนรับเขาขาดอะไร ทำบุญไม่ใช่สักแต่เงี่ยนบุญนะคะ ต้องมีสติด้วยต้องนึกถึงเขานึกถึงเรารู้เขารู้เราควรจะคุยก่อนปรึกษาก่อนทางโรงเรียนขาดอะไรคะต้องการอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปเลี้ยงอาหารกลางวันมื้อหนึ่งแล้วหลังจากนั้นเงิน ที่นั่นมาก็แล้วแต่ที่ทางโรงเรียนจะขาดแคลนอะไรก็เอาไปจัดการถ้าออกมาอย่างนี้นะคะสวยปิ๊งกว่าค่ะสวยปิ๊งกว่าเยอะเลยกว่าที่จะโอ้โหจะไปขนของจะไปซื้อดินสอยางลบอะไรมาให้อูฟู เด็กนักเรียนเขามีปัญญาเขาพอซื้อของเขาได้ไอ้ทุนการศึกษานั่นก็อีกเหมือนกัน มอบให้ทางโรงเรียนเอาไปจัดอย่างอื่นที่ไม่มีมากกว่า จะดีกว่าที่แจกเป็นเบี้ยหัวแตกห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยนี่ไป จริงๆนะ นี่แหละค่ะวันนี้ดิฉันถึงว่า แต่จริงเขาแจกแจงทั้งหมดโปร่งใสดีอันนี้ปรบมือให้ แต่ที่ติงไปก็คือว่า ครั้งต่อไปเนี่ย ถามคนรับเขาก่อนว่าเขาอยากได้อะไร ไม่ใช่กูคิดจะเอาหน้ากูคิดจะเอาคอนเทนต์กูอยากทำความดีกูเงี่ยนบุญกูก็ยัดเยียดให้ไปมึงจะอยากได้ไม่อยากได้มึงต้องรับไปกูหน้าใหญ่กูเอามาม่าลังใหญ่ไปแจกแล้วเพราะฉะนั้นดีแล้วและและยังพยายามไปตื้อให้เขาสำนึกบุญคุณให้เขาพยายามพูดว่าอู้ยเด็กที่นี่ยากจนข้นแค้นอาหารไม่มีจะกิน เขากินดีอยู่ดีค่ะโรงเรียนนั้นถ้าคุณเข้าไปดูในเพจเขาบ้างจะเห็นว่าเขามีกิจกรรมเรื่องกินทำนู่นทำนี่กินกันอร่อยอร่อยเด็กอยากกินส้มตำครูก็ไปสอยมะละกอมาทำส้มตำหุงข้าวมันข้าวเหมือนกับ ข้าวมันไก่อะไรอย่างนี้มีไก่เข้าสักนิดสักหน่อยก็ได้กินเขากินกันอิ่มค่ะ ไม่ขาดแคลน แต่เขาอาจจะขาดอุปกรณ์อย่างอื่น ที่ทางการไม่มีงบให้ แต่พวกคุณก็ไม่ได้คำนึงถึง กูจะเยี่ยนบุญอย่างเดียว สติปัญญากูไม่มีหรอก กูอยากเงียนบุญเท่านั้นเอง